ส้มโอหวาน ข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตาแม่น้ำท่าจีน จากตำนานและประถมนครที่รุ่งเรืองมาก่อนนับพันพันปีคืออารยธรรมทวารวดีจำกันให้ดีนี่คือที่มา
พระที่นั่งพิมานปฐม เป็นพระที่นั่งองค์แรกที่สร้างขึ้นเมื่อราวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนสองชั้นแบบตะวันตก แต่ดัดแปลงให้เหมาะกับเมืองร้อน ช่องระบายลมและระเบียงลูกกรงโดยรอบฉลุ ฉลักเป็นลวดลายตามแบบไทยอย่างประณีตงดงาม พระที่นั่งอภิรมย์ฤดี ตั้งอยู่ด้านใต้ของพระที่นั่งพิมานปฐม เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนสองชั้นแบบตะวันตก ประดับลวดลายไม้ฉลุเหมือนกับพระที่นั่งพิมานปฐม โดยมีทางเชื่อมกับพระที่นั่งพิมานปฐม ใช้เป็นที่ประทับเจ้านายฝ่ายในในสมัยนั้น พระที่นั่งวัชรีรมยา เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนสองชั้น สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยหกสิบ พระที่นั่งองค์นี้มีลักษณะสถาปัตยกรรมเป็นแบบไทยแท้ วิจิตรงดงามตระการตา หลังคามุงด้วยกระเบื้องเคลือบ เป็นหลังคาสองชั้น เหมือนกับหลังคาในพระบรมมหาราชวัง มีช่อฟ้า ใบระกา หางหงส์ นาคสะดุ้ง คันทวย มีมุกเด็ดด้านทิศใต้ หน้าบันมุกเด็ดแกะสลักเป็นเข็มวชิรวุธอยู่ภายใต้วงรัศมี มีกรอบล้อมรอบ พร้อมด้วยลายกนกลงรักปิดทอง พระที่นั่งสามัคคีมุขมาศ เป็นพระที่นั่งที่มีส่วนเชื่อมต่อใกล้เคียงคือ พระที่นั่งวัชรีรมยา หน้าบันพระที่นั่งสามัคคีมุขมาศ อยู่ทางทิศเหนือ เป็นรูปหลักท้าวอมรินทราธิราช ประทานพรประทับอยู่ในปราสาทสามยอด พระหัตถ์ขวาทรงวชิระ พระหัตถ์ซ้ายทรงประทานพร แวดล้อมด้วยบริวาร ซึ่งประกอบด้วยเทวดาและมนุษย์ห้าหมู่ พระที่นั่งปาฏิหาริย์ทัศนัย มีลักษณะเป็นพระที่นั่งโถงขนาดเล็ก โครงสร้างเป็นไม้ทั้งสิ้น หลังคาประดับเครื่องลำยองแบบไทยประเพณี มุงกระเบื้องเคลือบ หน้าบันประดิษฐานพระบรมราชสัญลักษณ์ประจำรัชกาล คือ พระมหาวชิราวุธบนพานแว่นฟ้า พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หก เป็นพระบรมรูปอยู่ในพระอิริยาบถประทับนั่ง ฉลองพระองค์ชุดเสือป่าราบหลวงอย่างเก่า แบบทรงม้าเป็นฝีมือของช่างจากกรมศิลปากรส่วนราชการจังหวัด ได้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้กลางพระราชวังสนามจันทร์ หลังเทวาลัยคเนศ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เทวาลัยคเนศ ในพระราชนิเวศที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นนั้น มักปรากฏศาลเทพรักษ์ประจำเขตพระราชฐาน ตามคติให้เทพยดารักษาอาณาบริเวณมิให้มีภัย ทั้งยังคุ้มครองเจ้าของพระราชวังแห่งนั้นๆด้วย อนุสาวรีย์ย่าเห ย่าเหลเป็นสุนัขพันธุ์ทางขนปุย หางเป็นพวงสีขาว มีแต้มดำ หูตก เกิดในเรือนจำเมืองนครชัยศรี เดิมเป็นสุนัขของหลวงชัยราชรักษา โภเคหนันท์ ตำแหน่งพระธรรมรงค์หรือผู้ควบคุมนักโทษ เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังคงดำรงตำแหน่งพระยศเป็นพระบรมโอรสาธิราช ได้เสด็จพระราชดำเนินไปตรวจเรือนจำจังหวัดนครปฐม และทอดพระเนตรเห็นสุนัขตัวนี้ และตรัสชมว่าน่าเอ็นดู หลวงชัยอาญาจึงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย พระองค์จึงทรงรับมาเลี้ยง และพระราชทานนามว่า ย่าเหล พระตำหนักทับแก้ว เป็นอาคารสองชั้น ตั้งอยู่ที่เชิงสะพานสุนทรถวาย เป็นที่ประทับในฤดูหนาวของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการเสือป่า พระตำหนักทับขวัญ เป็นหมู่เรือนไทย มีชานเชื่อมต่อกันหมด เช่น หอนอนสองหอ เรือนโถง เรือนครัว หอนกอยู่ที่มุมของเรือน ใช้วิธีเข้าไม้แบบโบราณ ฝาเรือนทำเป็นฝาไม้ประกลกรอบรูปฟังเชิงชาย และไม้ค้ำยันสลักสวยงาม ออกแบบโดยพระยาวิสุกรรมศิลปประสิทธิ์ พระตำหนักมาลีราชรัตบัลลังก์ เป็นพระตำหนักสองชั้น สร้างด้วยไม้สักทอง ทาสีแดง มีลักษณะทางสถาปัตยกรรมแบบนีโอคลาสสิกของประเทศทางตะวันตก